หมอลำก็มา หมอลำก็มาเก็บเห็ดมื้อนี้ เอา เช้านี้ประเดิมด้วยเห็ดละโงกเหลืองครับ
หมานละจ้ะพี่น้อง
สี่ตูมครับ ประเดิมมันๆ ด้วยละโงกเหลือง เอา ทรงคือสิหมานแล้วพี่น้อง
แม่น
ประเดิมด้วยละโงกเหลือง หมู่แรกสาม โอ้ หมู่แรกสี่ มาหมู่นี้สามครับ
ทรงคืออยู่เนาะ
ไข่ขาวครับ ดอกแรกของมื้อนี้ครับ
แม่นจ้ะ
ไข่เขียวดอกแรกมื้อนี้ครับ ไข่ขาวตุ่มหนึ่งครับ อู้ ไข่ขาวดอกนี้ครับ สุดยอดเลย ดอกใหญ่ๆ อีกแล้ว เลือดเอียนครับ
หมานละพี่น้อง มาพ้อเลือดเอียนแล้ว
เผิ้งไตไก่เพิ่นก็เอิ้น
แม่น อุ้ย งามเนาะ พ้อจักหมู่หนึ่ง พ้อเห็ดผึ้งหวาน มีดดำยาวโพด อุ้ย
พ้อดอกใหญ่ๆ งามๆ อีกแล้วครับ ดอกแรกของวันนี้ ทั้งใหญ่ทั้งสวย สีก็งาม เดี๋ยวตามของเพิ่นอยู่ตัวนี่ ไข่ขาวอีกตูมครับ ไข่ละโงกเหลืองครับนี่ โอ้ย น้ำหมากหน่อยอีกแล้วครับ ตูมน้อยเพิ่นครับ นี่อีกสองครับ สองดอก ดอกเล็กและดอกโต มื้อนี้บ่เห็นหลายคือมื้อวานครับ วันนี้เห็นห่างๆ เห็นห่างแต่ดอกงามครับมื้อนี้ เห็ดบ่โดนฝน แต่มื้อนี้ดอกแข็งงามครับ เมื่อวานเพิ่นโดนฝน มื้อนี้ท้องเพิ่นก็ขาวงามครับมื้อนี้ หม่องนี้กำลังตูมเลยครับ สามสี่ดอก ครับดอกหนึ่ง หม่องนี้สี่ตูมครับ มื้อนี้ว่าบ่หลายก็ได้พอแกงแล้วครับ ว่าไม่เยอะก็ได้พอแกงแล้ว หมู่หนึ่งก็เกือบเคิ่งตาครับ ถือว่าได้แกงใหญ่แล้ว เห็ดน้ำหมากน้อย มื้อนี้ดอกงามครับ เห็ดบ่ถืกฝน งามกว่ามื้อวานเลย ตูมงามๆเลยครับ โอ้ย มาออกในทาง ไข่ขาวครับ ดอกงามๆอีกแล้ว บู๊ สี หมากเมา หมากเมา อุ้ย ดกคัก สมัยเป็นเด็กน้อยตำใส่กะปู ไข่ขาวครับ ตุ่มหนึ่งครับ มันไข่ขาวอีกดอกแล้วครับ อู้ บ่ได้ปาดขาเลย ข้าวแป้งครับ ข้าวเผิ้งหวานครับ อุ้ย นี่บ่มีหมู่ ดอกงามๆ ครับ เสียทีแต่ไม่มีหมู่ มีเพื่อน คอดแล้วครับ คอดแล้ว ละโงกเหลือง อุ้ย ดอกใหญ่ครับ สามตูม กำลังแกงเลยครับ แต่เพิ่นยังมีน้อยสามดอก <laughs> อุ้ย ดอกนี่ ขาอ้วนตุ๊ปูเลย เผิ้งหวานครับ ไข่ขาวหมู่ บานหนึ่งก็จุ่มหนึ่งครับ ดอกบานก็แหว่งๆ พี่ครับ ตูมก็แหว่งครับ ตูมมันก็แหว่งไว้แล้ว แหว่งทั้งดอก แหว่งทั้งขา จีน้อยกำลังแตกขึ้นครับ เห็ดปวกน้อยเพิ่นก็ออกเป็นหมู่คือกันครับ สี่ห้าดอกน้อง น้องนี่แหว่ง ห้าดอกครับ เบิ่งเห็ดข้าวแป้งดอกนี่ อู้ งามปานเห็ดไข่เลยพี่น้อง เผิ้งตองครับ ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเลาะป่า ไป หมานพอได้แกงสุคนอยู่ เลาะสามป่าสี่ป่าจังได๋ส่ำนี้เด้อพี่น้อง <laughs> เห็ดออกอยู่แต่คนก็หลายกว่าเห็ด
ไม่เต็มเลยเนาะ
มื้อนี้เลาะเป็นเลาะ เลาะสี่ป่าเลย
สองสามอำเภอ
โนนนารายณ์
โนนนารายณ์ สำโรงทาบ รัตนะ เลาะหมดมื้อนี้สามอำเภอพี่น้อง แต่ก็พอได้แกงอยู่
ได้ส่ำนี้
ได้ส่ำนี้ละ
ขึ้นแม่บ่ขึ้นบ่
พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกะหยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับบ้านล่ะพี่น้อง
นี่ครับ พาพี่น้องมาหลายคนอยู่
เอาขึ้นรถเลยค่ะ
ไปพี่น้อง
มื้ออื่นจังว่าใหม่พี่น้อง มื้ออื่นลุ้นใหม่ หมานบ่หมาน
เมียแล้วเด้อ เมียแล้วเด้อ